กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า แก้ว เป็นเด็กน่ารัก แต่มีนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยดีนัก ทุกวัน แก้วชอบกินของมันของทอด ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดมันฝรั่งทอดหรือขนมหวาน เธอไม่ชอบออกกำลังกายเลย ชอบนั่งเล่นโทรศัพท์ และดูการ์ตูนนานๆ นอกจากนั้น เวลามีใครพูดอะไรขัดใจ แก้วก็มักจะโมโหใส่เพื่อนๆ และคนในบ้านทุกคนเริ่มรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้เธอ วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังส่องกระจก เธอสังเกตว่าตัวเองรู้สึกเหนื่อยง่ายผิวหมอง ไม่สดใส แถมเพื่อนๆก็เริ่มห่างเหิน แก้วจึงนั่งคิด หรือว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นแก้วเริ่มต้นใหม่ เธอค่อยๆ ปรับพฤติกรรมทีละนิด เธอลดการกินของหวาน มันเค็ม และหันมากิน ผักผลไม้ และโปรตีนดีๆ อย่างปลาถั่วและไข่ เธอดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลมให้มากขึ้นทุกวัน แก้วเริ่มออกกำลังกายวันละ 30 นาที และฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเธอเอง แก้วมักจะพูดคุยกับพี่สาวเมื่อมีเรื่องไม่สบายใจ วันเวลาผ่านไป แก้วกลายเป็นเด็กสดใสร่าเริงเพื่อนเพื่อนกลับมาเล่นด้วยอีกครั้ง สุขภาพของเธอก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด